กิจกรรมบ้านอรุณใน YouTube แล้ววันนี้มาในนามเนี่ยของสถานธรรมเทียนเหยียน ครั้งที่แล้วเหล่าคณาจารย์ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้มาทำกิจกรรมเมื่อครั้งที่แล้ว ใครจำอาจารย์เฉินได้บ้างครับ อาจารย์ไต้หวันคนหนึ่งแล้วก็อาจารย์พิพัฒน์จำได้ไหม รวมถึงพี่สมบูรณ์จำได้เนาะพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยคือบุคคลที่เสียสละเวลาส่วนตัวมาพบปะกับพี่น้องทุกคนโดยที่พยายามมา สร้างความเคยชินจริตใหม่ๆที่เป็น positive ก็คือจริตที่เป็นบวกพฤติกรรมที่เป็นบวกเช่นกันครับวันนี้พวกเขาไม่ได้มาแต่ก็รอพี่น้องอยู่ที่กรุงเทพถ้าใครสนใจในครั้งต่อๆไปเราจะพาท่านไปนั่งรถตู้แล้วก็ไปกรุงเทพเช้าไปเย็นกลับไปนั่งทานอาหารที่สถานปฏิบัติธรรมนะแต่ตอนนี้ผมรับหน้าที่มาบอกกล่าวแล้วก็แนะนำ กิจกรรมต่างๆให้พี่น้องฟังก่อนนะครับ เริ่มแรกก็คือว่า อยากให้พี่น้องให้คุณค่ากับตัวเองให้มากๆใครคิดว่าตัวเองมีค่าน้อยบ้างมีไหมครับเฮ้ยชาตินี้มีค่าน้อยจังใครคิดว่าตัวเองมีค่าน้อยยกมือขึ้นไหมยกมือขึ้นไหม ไม่มีนะทุกคนมีค่าใช่ไหม เราก็มีผมก็มีค่าเรามีคุณค่าเท่าเทียมกันนะครับไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าใครไม่มีใครสำคัญไปกว่าใคร นะครับเจลินดาช่วยเบาเสียงหน่อยครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องการอยากให้ทุกคนให้เกียรติกับตัวเองก็คือว่า ฟังประโยคนี้นะครับ ตราบใดที่เรามีกายสังขารเป็นคนอยู่ ตราบนั้นเรายังมีโอกาสบำเพ็ญธรรมแล้วก็ สร้างจริตของเราให้มีโอกาสได้บรรลุธรรมได้หรือเรียกว่านิพพานได้ องคุลิมานฆ่าคนมา999คนแต่เมื่อหันหลัง เข้าฝั่งองคุลิมานก็สามารถสำเร็จเป็นอรหันต์ได้ ฉันใดฉันนั้นในที่นี้ใครฆ่าคนมาแล้ว20คนมั่ง ไม่มี ในที่นี้ใครฆ่าคนมาแล้ว500คนมั่งไม่มี ดังนั้นองคุลิมานบรรลุธรรมได้เราก็เป็นไงฮะบรรลุธรรมได้เพียงแค่เราจะหันหลังให้กับความชั่วทั้งปวงหรือเปล่าเพียงแต่เราจะหันหน้าเข้าสู่ฝั่งหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับดังนั้นต้องบอกตัวเองว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่เรายังมีอะไรฮะมีโอกาส ผมยกตัวอย่าง พวกเราเคยเห็นสัตว์เดรัจฉานบนโลกใบนี้ไหมครับ สัตว์เดรัจฉานต่างๆหมูหมากาไก่แมวนก สัตว์เหล่านี้เกิดมาใช้กรรมแล้วมันมีแต่สัญชาตญาณเท่านั้นการดำเนินชีวิตของเดรัจฉานอาศัยสัญชาตญาณแต่การดำเนินชีวิตของมนุษย์อาศัยปัญญา เราแตกต่างจากเดรัจฉานเดรัจฉานหมดสิทธิ์บรรลุธรรมตราบใดที่เรายังมีสายกายสังขารเป็นมนุษย์อยู่เรามีโอกาสปฏิบัติธรรมและก็บรรลุธรรมได้ อย่าดูแคลนสังขารของตัวเองอย่าดูแคลนความรู้ของตัวเองอย่าดูแคลนคุณค่าของตัวเองทุกคนมีคุณค่าในตัวผมยกตัวอย่าง โทรศัพท์มือถือ Samsung Hero ราคาเท่าไหร่ครับ กี่ร้อย Samsung Hero 200แล้วใครใช้สมาร์ทโฟนเครื่องละ 15,000 บ้างยกมือขึ้นเครื่องละ 9,000 10,000 ยกมือขึ้น โทรศัพท์มันแพงๆใครใช้ยกมือ ผมกำลังบอกว่า Samsung Hero อ่ะ200 บาทอ่ะความสามารถของมันแค่โทรเข้ารับสาย มันเรื่องธรรมดาเพราะมันคือ Samsung Hero มันแค่รับโทรศัพท์แล้วก็โทรออกพอแล้วหมาแมวกินขี้ปี้นอนพอแล้วเพราะมึงคือเดรัจฉาน นึกออกไหมฮะไก่ม้าแมวมันคือเดรัจฉานกินขี้ปี้นอนจบนั่นคือเดรัจฉานเราไม่ใช่ เราเป็นมนุษย์เรายังสามารถมีสมองมีปัญญาแล้วก็เลือกปฏิบัติธรรมได้เลือกที่อยากสร้างคุณงามความดีได้พิจารณาละบาปทุกอย่างได้ด้วยการพิจารณาของเรา ดังนั้นตราบใดเรายังมีลมหายใจอยู่อย่าดูแคลนกายสังขารของเราอย่าดูแคลนร่างกายของเราเรามีความคิดที่จะทำดีได้ตลอดเพียงแต่เราจะยอมทำดีหรือไม่ทำดีเท่านั้นเอง พี่น้องทุกคนครับพี่น้องทุกคน เรามีโอกาสทำดีได้อะ พูดแบบเมื่อเช้าไอ้น้องลุกมานี่ชื่ออะไรลูก ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
แม็คครับ
แม็ก พี่เห็นว่าแม็กยืนอยู่เนี่ยเป็นเด็กอายุเท่าไหร่
10ครับ
10 ขวบ แม็กอายุ10 ขวบเนี่ยผมอรุณอายุ63ถามว่าแม็กกับผมใครมีบุญมากกว่ากัน ผมกับแม็กใครมีบุญมากกว่ากันสร้างคุณงามความดีมามากกว่ากันแน่นอนผมแต่สำคัญมนุษย์ไม่ได้แข่งที่ว่าคุณงามความดีอย่างเดียว แม็กเนี่ยถึงแม้คุณงามความดีที่สร้างในชาตินี้ยังมีไม่มากแต่เชื่อผมเถอะความเหี้ยของแม็กน้อยกว่าผมแน่นอน พี่เข้าใจความหมายผมไหมกว่าผมจะโตมาจนป่านเนี่ยผมอาจจะทำอะไรผิดผิดถูกถูกเยอะเลยดังนั้นมาแข่งกันทำไมอ่ะว่าคุณงามความดีเพราะว่าอนาคตแม็กเนี่ยถ้าเขาอายุ63เท่าผมเขาอาจจะทำดีมากกว่าผมก็ได้นึกออกไหม เขาอาจจะมีโอกาสทำบุญเยอะกว่าผมแล้วก็ช่วยเหลือคนมากกว่าผม ผมอายุเท่านี้อย่างน้อยผมก็ทำไม่ดีเนี่ยเยอะกว่าแม็กแน่นอนดังนั้นผมอยากบอกพี่น้องทุกคนว่า ดังนั้นผมจะบอกพี่น้องทุกคนว่าพวกเราชาวบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยไม่ว่าจะไปไหนทั่วทุกมุมโลกถ้าเจอเด็กเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็ให้คุณค่าของเด็กสูงสูงหน่อยเพราะเขาคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นคนแล้วก็มีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีในอนาคตเยอะมากและที่สำคัญเขามีรอยเปื้อนรอยบาปรอยด่างน้อยมากพี่ๆเข้าใจความหมายผมไหม ถึงแม้วันนี้แม็กจะทำคุณงามความดีได้ไม่เยอะแต่เชื่อผมว่าเขาทำชั่วมันน้อยกว่าพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่ที่อาจจะเผลอคิดไม่ดีพูดไม่ดีกระทำไม่ดีไปได้นะฮะดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนั้นรักใคร่กันแล้วก็ให้เกียรติเด็กๆนี่คือสิ่งที่อยากจะปลูกฝังเป็นจริตของชาวบางน้ำเปรี้ยวทุกๆคนนี่คือข้อแรกข้อ2 อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าเราโชคดีที่เราเปรียบเหมือนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนราคา 2-3 หมื่นบาทเราจะไม่ใช้มันแค่โทรเข้าโทรออกอย่างเดียว เราไม่ใช่โทรศัพท์ซัมซุงฮีโร่ทุกคนไม่ใช่โทรศัพท์ซัมซุงที่ ราคา200 บาทโทรเข้าโทรออกอันนั้นเทียบเป็นเดรัจฉานกินขี้ปี้นอนจบกินเป็นขี้เป็นปี้เป็นนอนเป็นขยายพันธุ์เป็นจบนั่นคือเดรัจฉานนั่นคือศักยภาพเปรียบเทียบเท่ากับโทรศัพท์ซัมซุงฮีโร่คือโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวแต่ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้เนี่ยความสามารถสูงเพราะเป็นมนุษย์มีปัญญาสามารถทำดีได้เราคือโทรศัพท์สมาร์ทโฟนสามารถส่งอีเมลส่งไลน์สามารถตกแต่งภาพได้สามารถตัดต่อวิดีโอได้สามารถทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างพวกเราทำได้แต่กลัวว่าเราจะไม่ทำมันเท่านั้นเองนะครับดังนั้นผมเป็นเพียงแค่หนึ่งเสียงที่มาเตือนสติพี่น้องทุกคนว่าเฮ้ยเรามีค่านะเราเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะเราเป็นมนุษย์ที่มีปัญญานะอย่าปล่อยเวลาผ่านไปอย่างนิ่งๆเงียบๆ
มานั่งนี่
ครับ วันนี้เนี่ย วันอะไรครับ ตอบมาพี่ วันนี้วันอะไรครับ วันที่เท่าไหร่ครับ ฮะ
วันที่9ครับ
วันที่9วันอาทิตย์เดือน ตุลาคมปี พี่ฟังให้ดีนะ วันที่9วันอาทิตย์ตุลาคม2565ทั้งผมทั้งพี่ทั้งชีวิตนี้เรามีโอกาสแค่24ชั่วโมงเอง ผมกับพี่คนนี้มีเวลาวันอาทิตย์ที่9แค่กี่ครั้งครั้งเดียว24ชั่วโมงดังนั้นอะไรที่สำคัญที่สุดของชีวิตคนครับชีวิตมนุษย์ไง พวกพี่อย่าเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยไปใช้กับที่มันไม่มีประโยชน์ เราจะมีโอกาสเอาวันที่ 9 กลับมาใหม่ไหมไม่มีทางถูกไหมครับดังนั้นวันที่ 9 ของเรามีค่าที่สุดเราจะใช้กันมันมีประโยชน์ที่สุดวันนี้เราตั้งใจแล้วว่าเราจะมาลองฟัง สัจธรรมบางอย่างลองมาฟัง ข้อคิดบางอย่างอย่างพี่ชื่ออะไรนะโทษทีครับ
ชื่อเอิญจ้ะ
ชื่อ
บังเอิญ
บังเอิญนะอย่างพี่บังเอิญเนี่ยเขาก็มีวันที่9เนี่ยแค่วันเดียวผมก็มีวันที่9วันเดียวพวกเราครับ คนใกล้ตายสำหรับเขาอะไรสำคัญที่สุดครับ ลมหายใจเสี้ยวสุดท้าย